บ้านแห่งหนึ่งในไทย โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ สถานที่ปล่อยจรวดในสักแห่งหนึ่งในเนวาดา เฮ้ยนั่นมันอะไรน่ะ ต้องรีบๆวิ่งแล้ว เพิ่งมาอะไรตอนนี้เนี่ย จะต้องไปรายงานให้ทุกคนได้รับทราบ ตายแล้ว